คุณผู้ชมคะ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้สกล.มีการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน สาม รูปแบบ วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเชียงราย เราจะมาดูการจัดการเรียนรู้ใน สาม รูปแบบกันค่ะ
ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเชียงราย มีการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่โครงการพระราชดำริและพื้นที่บริเวณชายแดน สี่ จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดพะเยา เชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน โดยจัดการศึกษาเป็น สาม รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้คุณวุฒิตามระดับ โดยการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพและทักษะในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่โครงการพระราชดำริ และพื้นที่บริเวณชายแดน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าชาติพันธุ์ โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมด้านอาชีพ เช่นการทำเครื่องเงินในหมู่บ้านทานทอง ทำแหวน ทำสร้อย ทำกำไลข้อมือ การปักผ้าทอชนเผ่า และอาชีพอื่นๆที่สอดคล้องกับบริบทชุมชนและวิถีชีวิตชาวบ้าน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เราได้ส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพฝึกทักษะเพื่อพัฒนาตนเองให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัว โดยส่งเสริมการเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับการเรียนรู้คุณวุฒิตามระดับเราได้รับสมัครนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเพื่อให้ได้รับวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น
ศูนย์ฝึกเชียงรายนี้เรามีการส่งเสริมให้ราษฎรที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ศูนย์ฝึกเชียงรายเรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งรับผิดชอบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนยี่สิบสาม
อืม
แห่งนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ในแต่ละแห่งก็จะมีชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์แต่ละชนเผ่านะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพี่น้องอาคาพี่น้องม้ง
อืม
พี่น้องเมี่ยน พี่น้องลาหู แล้วก็พี่น้องปปากยออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะมีเอกลักษณ์การปักผ้าที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วที่เราไปส่งเสริมครูที่อยู่ในพื้นที่โครงการพระราชดำริก็จะไปส่งเสริมในเรื่องของการ ตลาดอ่า
ค่ะ
การทำรูปแบบที่เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างเงี้ยค่ะออกแบบใช่ค่ะออกแบบผลิตภัณฑ์
อืมออกแบบค่ะออกแบบผลิตภัณฑ์
แล้วก็การทำบรรจุภัณฑ์ด้วยน่ะค่ะ
ค่ะอ๋อแล้วแล้วเรื่องของการตลาดล่ะคะเราส่งเสริมกันยังไง
อ่า การตลาดก็อย่างเช่นที่เราจะนำผลิตภัณฑ์จากสมาชิกเนี่ยนะคะ ไป
ค่ะ
จำหน่ายใน อ่า ถนนคนเดินค่ะ
อืม
สนามบิน แล้วก็อ่า
อืม
นิทรรศการของทางราชการน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เรายังมี อ่า ที่ ส ขายตามออนไลน์ค่ะ ซึ่งศูนย์ฝึกเราก็ส่งเสริมด้วยน่ะค่ะ
อ๋อ
ในเรื่องของการค้าขายแบบออนไลน์อะค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
กิจกรรมที่ทางศูนย์ฝึกได้จัดให้กับประชาชนตามพื้นที่ตามตะเข็บชายแดน ที่สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา เพื่อให้ประชาชนมีอาชีพสร้างรายได้ และหนุนเสริมในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดน กิจกรรมที่เราส่งเสริมก็จะประกอบด้วยเรื่องเรื่องของสมุนไพรและเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตลอดถึงการนำชิ้นงานของคนในชุมชนมาทำของชำร่วยต่างๆ ท้ายที่สุดแล้วก็คือในเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมในเรื่องของการเกษตร เรื่องของการเลี้ยงด้วงมะพร้าวทำให้ชาวบ้านมีรายได้มีอาชีพ และทำให้เกิดการสร้างงานครับผม
วิชาการตอกลายเป็นวิชาศิลปะขั้นสูงที่หาเรียนยาก จังหวัดเชียงรายที่แห่งนี้เป็นที่แห่งแรกที่มีการเรียนการสอน
และนี่ก็คือภารกิจหน้าที่ของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนเชียงรายที่ยกสถานะจากกศนเดิมเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วและพบกันใหม่สวัสดีค่ะเย้